อ้าวหนีได้
นี่ตลาดถนนคนเดินวังสะพุง
ส้มโอ เอาสปังมงเอา
แตงโม
ส้มโอ ใจมันส้มโอ
นิต้าจะเอาอะไร
พ่อพิซซ่าก็มี พิซซ่าก็มีพ่อ
เฟรนช์ฟราย พิซซ่าเฟรนช์ฟราย
พิซซ่าก็มี
จะเอาอะไร
อันนี้อะไรอ่ะไม่รู้จัก
ไข่เปล่า ไข่เปล่าไข่ไข่ปิ้งมาไข่ไข่ ไข่อะไข่นกกระทา ไข่นกกระทา ไข่นกกระทาใส่เตาคก
ปูอัดก็มี
อืม
ปูอัดก็มี มีอะไรก็ไม่รู้
หืม
มีตะกร้าด้วยอ่ะพ่อ
อืม
เอาไว้ใส่ของได้
ใส่
อันนี้น่ากินไหม
น่ากินกินยัง
อืม มันมีพริก
หมูสเต็ก
ผัดเผ็ด ก็อร่อยสิ โถ่พ่อลูกชิ้นอ่ะ ลูกชิ้นก็มีพริกด้วยอ่ะพ่อ
อืม
พ่อพ่อมีน้ำด้วย มีน้ำทั้งหมดด้วยดูนี่เนี่ย น้ำสปอนเซอร์ก็มี
เอาไหม
อะ น้ำไหนดีอ่ะ เอาน้ำไหนดีอ่ะ มันก็มีน้ำอะไร
<laughs>
เอาน้ำไหน
น้ำแดง เอาน้ำอะไร
โค้กมันมีหมดแล้ว
โค้กนี่โค้กอยู่นี่
ไหน
โค้ก อันนั้นน้ำแดง แฟนต้าสีแดง สีเดียวกันเป๊ะ
น้ำ
ปองเท่าไหร่ครับ
เย็นข้าวมันเย็นจังเลย
เย็นเพิ่งแช่น้ำแข็งไว้ เอาหลอดไหม
จะเพิ่งกิน นี่ อะไรเลย
ไป
พ่อนี่ไงหนึ่งหนึ่งชุดหนึ่งหนึ่งอ่ะ เนี่ย
เดินเดิน
สารชุดหนึ่งหนึ่ง
จะไปเล่นเกมเหรอ เอไอโอยู <laughs> เดินไปเดินไปไปเรียกซื้อกับข้าวเลย
พ่อมีหมาด้วยมีมีหมาเข้าตลาดด้วย อ้าวหมาสองตัวเข้าตลาดเลยเนี่ย เนี่ยสองตัวเข้าเข้าตลาดเลย อันนี้ลูกชิ้นเผ็ดพ่อลูกชิ้นเผ็ด
อืม
ลูกชิ้นเผ็ด
ลูกชิ้นเด็ก
ลูกชิ้นเผ็ด
ลูกชิ้นเผ็ด เด็กกินไม่ได้
พ่อพ่อหมา
มันเผ็ด อืม
หมามาเข้าร้าน
หมาก็มา
หมาสองตัวมา
หมามีตังค์ไหมหมามีตังค์ซื้อของไหม
วาง
เดินไปเลย เดินตรงไป
โอ้ รถเยอะนะ
รถเยอะเลย รถรถชนตูด
อ้าวพ่อ
ไก่หมุน
เขาปิ้งมาไง
<laughs> ปิ้งไก่หมุน
มันหมุนด้วย
หมุน
มันหมุน มันหมุน มันวิ่ง พ่อนี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
เอาอะไรไหมคะห้าบาทลูก ห้าบาทสิบบาท
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเต็มเลยพ่อ
เอานี่
เต็มหมดเลยพิซซ่า
พิซซ่ากับอันนี้ เอาอย่างละอัน
อะไรอ่ะ
อันละห้าบาท
อันนี้ไข่ นี่ไข่ นั่นอะไร พ่อนี่อะไร
เอาอะไรคะ
ใส่ถุงครับ
อันนี้ห้าบาทเลยครับห้าบาท เอาอะไรเอาพิซซ่า
พิซซ่ากับดาว ไข่ดาว
อันนี้เอาไหม อันนี้ไม่เอา
นี่ขนมหมดเลย
ครับ
ว้า
เอาอย่างเดียวนะ
จังเลย
เอาอะไรอีกนู่นน่ะ
อะไรไหม
ข้างบน
เบคอนไหมเยลลี่เบคอนไหม
เยลลี่บอย
เยลลี่เบคอน
มันน่ากินกว่าจะ
เท่าไหร่ครับ
เป็นสิบห้าบาท
ห้าม
ครับ
ไข่ดาวไม่เอานะ
ไม่เอาไม่แซ่บ
ไม่เอาโอ้บ่แซ่บ เคยกินแล้ว
เมื่อกี้กินอยู่นั่น
เคยกินแล้วเหรอ
ไม่แซ่บ
ไป
อันนี้แซ่บไหม
ข้าวเหนียว
สองอัน นี้ไหวไหมเนี่ย
มาถือให้พ่อถือให้
มันหนักอ่ะ
หนักก็บ่หิ้วเนาะ